ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนขุนด่านครับ เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องก็ไปขึ้นขึ้นไปนั่งรถข้างบนนะครับ ตามนั้นน้อง
ในหลวงรัชกาลที่เก้า เขื่อนขุนด่านปราการชล อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในหลวงท่านดำรินานแล้วนะครับ ดำริตั้งแต่ปีสามหกแต่ยังไม่ได้ทำ ติดเรื่องการเวนคืน เพราะว่าตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นหมู่บ้านท่าด่าน ร้อยกว่าหลังคาเรือน แล้วก็เต็มไปด้วยสวนผลไม้ ส่วนใหญ่ที่นี่เมื่อก่อนเขาปลูกแต่มะยงชิดกับส้มโอ การก่อสร้างเขื่อนเนี่ยต้องทำเรื่องขออนุญาตป่าไม้เขาใหญ่ แล้วก็ต้องติดต่อหน่วยงานราชการภายในจังหวัด แต่ถ้าเกิดกรมชลหน่วยเดียวเนี่ยไม่สามารถทำได้ ต้องให้เครดิตหน่วยงานอื่นด้วย ไม่ว่าจะป่าไม้หรือว่ามหาดไทยก็ต้องช่วยกันครับ เวนคืนเนี่ยใช้เวลาหกปีครับ เขื่อนเนี่ยสร้างจริงปีอะไรครับเริ่มทำนะครับพศสี่สองครับ เสร็จเนี่ยพศสี่เจ็ดครับ สร้างห้าปี ตอนนี้เขื่อนใช้งานอ่ะยี่สิบปีแล้วนะครับ ตั้งแต่มีเขื่อนอยู่ที่นี่ช่วยบรรเทาน้ำท่วมจังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรีและก็จังหวัดฉะเชิงเทรา ไปน้ำไปสุดอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับ สุดซอยเลยครับไปน้ำเขื่อนบางปะกง ข้างๆพระสมานฉะเชิงเทรา ความยาวแม่น้ำทั้งสายทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสามกิโล ถ้าเกิดเข้าฤดูแล้งเนี่ยเขื่อนจะต้องเปิดน้ำให้ฉะเชิงเทราทุกวันตลอดเวลา เพื่อเอาน้ำผลักดันน้ำเค็มแก้ดินเปรี้ยว ตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ เคยเห็นน้ำเดือนเมษาพฤษภาไหมครับแห้งเกือบหมดครับ เหลือแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เก็บน้ำช่วงหน้าฝนขึ้นมาเยอะแล้วครับ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยากจะดูน้ำเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องมาประมาณต้นพฤศจิกาครับ ยืนอยู่ด้านบนเนี่ยก้มมือแตะน้ำได้เลยครับ เสมอขอบด้านบนทุกปีครับ ที่นี่ไม่มีปีไหนน้ำไม่เต็มเขื่อนครับ เสมอขอบเลย เรามาดูเขื่อนเนี่ยเราดูเป็นไหมครับ ด้านไหนหน้าเขื่อนด้านไหนหลังเขื่อน ฝั่งไหนหน้าเขื่อนครับ ทำไมชี้คนละด้านครับ ตามทฤษฎีกรมชลเลยที่หนุนท่านดำริไว้หน้าเขื่อนจะต้องเก็บน้ำ ฝั่งนี้หน้าเขื่อน หลังเขื่อนคือระบายน้ำ ต้นน้ำเนี่ยจะต้องอยู่หน้าเขื่อนครับของเรามาจากช่องนี้ครับ ต้นน้ำมาจากบนเขาใหญ่ น้ำตกเหวนรกที่ช้างตกตาย ยาวเข้าไปในนี้ประมาณสิบเจ็ดโลเขามีเรือนำเที่ยวไปกลับสองชั่วโมง ค่าเรือไปกลับอยู่ที่คนละสองร้อย ตอนนี้ด้านในเขาบอกว่าสวยมากครับเหมือนประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ เขื่อนขุนด่านเป็นเขื่อนแรกของกรมชลที่ไม่เคยทำโครงการนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้าสอนให้ทำครับ ที่นี่เป็นเขื่อนที่ทำยากครับ เป็นประเภทเขื่อนครับคอนกรีตบดอัด ยาวที่สุดในประเทศไทย ความยาวสันเขื่อน สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เมตร นี่ยาวประมาณเกือบสามกิโล ทุกคนดูความสูงครับน่ากลัวไหมครับ เก้าสิบสาม เมตร ถ้าเป็นตึกเนี่ยประมาณ สี่สิบสอง ชั้น แต่ฐานใหญ่ครับฐานกว้าง แปดสิบเก้า เมตร ด้านบนเหลือความกว้างแค่แปดเมตร รูปโครงสร้างเขื่อนจะเป็นอย่างนี้ครับฝั่งที่เก็บน้ำหน้าเขื่อนมันจะเป็นแนวตั้งฉากอย่างนี้ครับ หลังเขื่อนยื่นออกอย่างนี้ครับเป็นคำยัน คล้ายขนมปังสามเหลี่ยม รองรับแผ่นดินไหวได้ไม่เกิน เจ็ดจุดสอง ริกเตอร์ นี่น้ำลึกมากนะครับลึกกี่เมตรครับหน้าเขื่อนครับแปดสิบสี่ เมตรครับ เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับ มองตรงไปด้านหน้ารถนิดนึงครับ ทุกคนมองเห็นภาพพระฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ ท่านอยู่ที่นี่เลยครับที่เสด็จจริง ตรงนี้คือที่ประทับสมัยก่อนครับ ท่านทอดพระเนตรทรงงานตรงนี้เลยปีสี่สี่ ภาพนี้ตกประมาณยี่สิบสามปีครับ ท่านเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าของคนไทย ทรงงานหนักที่สุดในโลกครับ จนหาที่สุดไม่ได้ครับ นี่คือคำพูดของพ่อรัชกาลที่เก้าครับวันที่ท่านทรงงานครับ ท่านดำริพระราชดำรินี้ครับคำพูดครับ ลดน้ำยามท่วม เติมน้ำยามแล้ง แปลงดินยามเปรี้ยว ลดน้ำยามท่วม เติมน้ำยามแล้ง แปลงดินยามเปรี้ยว นี่คือหน้าที่เขื่อนขุนด่านปราการชล หน้าฝนก็คือเก็บน้ำฤดูแล้งระบายน้ำแก้ดินเปรี้ยว ตอนนี้ทุกคนถามว่าเขื่อนคอนกรีตบดอัดเนี่ยผสมด้วยอะไรครับ ในหลวงท่านสอนให้ทำครับเอาขยะเหลือใช้มาทำ เพื่อประหยัดเงินงบประมาณให้เราครับ ขยะของพ่ออยู่ที่ไหนรู้ไหมครับ การไฟฟ้าที่ลำปาง เราขอขยะมาจากโครงการไฟฟ้าแม่เมาะเป็นขยะถ่านหิน ที่เราไปขอเนี่ยเราไปขออะไรรู้ครับผมขี้เถ้าถ่านหินลิกไนท์มาทำ บางคนเรียกไฟอ่ะ เวลาโดนน้ำแล้วมันแข็งครับ ท่านก็เลยให้กรมชลเนี่ยเก็บเอามาใช้ผสมอะไรครับคอนกรีตบดอัด ทำให้ใส่ซีเมนต์น้อยครับ งบประมาณก่อสร้างก็เลยไม่แพง วิธีการบดอัดเนี่ยขั้นตอนการบดอัดต้องบดอัดยังไงรู้ไหมครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกวัน สร้างตลอดเวลา กลางวันกลางคืนทุกวันเขื่อนก็เลยเสร็จห้าปีครับ ใช้คนงานเยอะนะครับสามกะกะละแปดชั่วโมงครับ ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมโครงการนี้กรมชลนะไม่ก่อสร้างโครงการเขื่อนดินเหมือนเขื่อนป่าสักแก่งกระจาน เขื่อนดินเนี่ยเป็นเขื่อนที่ทำง่าย ทำไมที่นี่ไม่ทำเขื่อนดินเป็นเพราะว่าในพื้นที่ดินไม่พอทำดินไม่มี เวลาเราไปเที่ยวเขื่อนแต่ละเขื่อนเคยสังเกตไหมครับกรมชลเนี่ยเขาจะภูเขาที่อยู่กลางเขื่อนมาทำเพื่อประหยัดงบ เด็กก็ปล่อยภูเขากลางเขื่อนจมน้ำทิ้ง ก็คือก่อนจะทำเขื่อนเนี่ยช่างสำรวจชลประทานเนี่ยเขาจะมาเจาะภูเขาดูด้านในว่ามันเป็นหินหรือเป็นดิน ภูเขาที่นี่เป็นหิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กรมชลก็เลยต้องเอาหินทั้งแปดสิบเนี่ยมาทำเป็นเขื่อนคอนกรีตสามกิโลโดยไม่ต้องซื้อ งบก่อสร้างก็เลยไม่แพง หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านครับ งบประมาณเวนคืนต่างหากนะครับอีก สี่พัน กว่าล้าน สองงบประมาณบวกกันเนี่ยเป็นเงินทั้งสิ้นครับ หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทครับถูกมากครับ หมื่นพัน กว่าล้านครับ นี่ก็คือเขื่อนคอนกรีตบดอัด ยาวที่สุดในประเทศไทยครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เมตรครับ ช่วงนี้ใครสงสัยอะไรเนี่ยสามารถสอบถามได้นะครับ
ไอ้ทุ่นเนี่ยเอาไว้ทำไม
กันพวกท่อนซุงที่ลงมาจากเขาใหญ่ครับ ไม่ให้ไหลออกทางช่องประตูระบายน้ำ มีใครเคยไปเที่ยวเขื่อนภูมิพลกับเขื่อนเจ้าพระยาไหมครับ รู้ไหมเขาเรียกเขื่อนประเภทอะไรครับคอนกรีตเสริมเหล็กคือใช้ซีเมนต์อย่างเดียว เหมือนบ้านที่เราปลูกเนี่ยคือบ้านซีเมนต์อย่างเดียวครับบ้านคอนกรีตเสริมเหล็ก สมมุติเนี่ยผมสร้างเขื่อนตอนเนี้ยเป็นเขื่อนซีเมนต์อย่างเดียวเลยคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยทำตอนเนี้ยใช้งบประมาณคอนกรีตประมาณกี่บาทครับ มีใครรับเหมาก่อสร้างไหมครับเดี๋ยวนี้คอนกรีตคิวละ สองพันห้าร้อย นี่กี่คิวครับเขื่อนขุนด่าน ห้าล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นคิว ถ้าเกิดทำตรงนี้เฉพาะค่าคอนกรีตเนี่ยคิดเป็นเงินอยู่ที่ประมาณแสนล้านครับ ถ้าเกิดทำตรงนี้นะครับนี่ประหยัดเกือบสิบเท่าเลยนะครับ บอกเลยว่าไม่แพงครับ มองดีๆเห็นยอดเขาใหญ่ไหมครับยอดเขาใหญ่อยู่นั่นครับมีเสาเรดาร์อยู่ด้านบนนะนั่นเขาใหญ่ ข้ามเขาไปนึกภาพออกไหมครับเป็นปากช่องโบนันซ่าเขาใหญ่ด้านล่างคือเขื่อนลำตะคอง เราเคยเห็นน้ำตกต้นน้ำที่ลงลำตะคองไหมครับ ต้นน้ำที่ลงลำตะคองเนี่ยก็คือน้ำตกเหวสุวัตครับ เหวสุวัตลงลำตะคองเหวนรกลงเขื่อนขุนด่านอยู่คนละฝั่งแต่เขาใหญ่เดียวกันครับ ในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยเต็มไปด้วยเขื่อนดินเพราะว่ามันทำง่าย ทุกคนดูเขื่อนดินเป็นไหมครับ นี่ผมสอนให้ดูเขื่อนดินเขื่อนดินดูอย่างนี้ถ้าถ้าเจอเขื่อนดินมองด้านบนสันเขื่อนทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นถนนดำยางมะตอย แต่ก็สังเกตด้านข้างเป็นหินทั้งสองด้าน ตรงกลางก็เกิดดินภูเขาด้านในมาทำเพื่อประหยัดงบ แต่เขื่อนดินต้องผสมด้วยอะไรรู้ไหมครับ ปูนขาวบดอัด ดินจะได้มีความเหนียวน้ำเขื่อนจะได้ไม่ซึม เขื่อนดินจะไม่สูงเขื่อนดินจะเน้นยาวครับ เต็มเลยเขื่อนดินเขื่อนลำตะคองเขื่อนป่าสักศรีนครินทร์เขื่อนสิริกิติ์เขื่อนลำปาวเขื่อนอุบลรัตน์แก่งกระจานอ่างบางพระเขื่อนประแส เขื่อนรัชโลธรเขื่อนนฤบดินทรจินดาเขื่อนลำปะเพิงอ่างพระปงทับเสลากระเสียวแควน้อยเชี่ยวหลานเต็มไปด้วยเขื่อนดิน ประเทศไทยจะไม่ค่อยมีเขื่อนคอนกรีตครับ อันนี้ที่ทำงานผมเองนะครับ สำนักงานอยู่นี่ครับ ที่ตั้งโครงการนะครับโครงการชลประทานนครนายก และก็บ้านพักเจ้าหน้าที่กรมชลครับ ด้านบนไม่มีสำนักงาน นี่เผลอๆอาทิตย์หน้าเต็มแล้วนะครับเพราะว่าน้ำขึ้นวันละเมตรครับ เพราะว่าสี่ห้าวันมานี้ได้น้ำเยอะเลยตกหนักทุกคืนฝนนครนายกชอบตกกลางคืนครับ ถ้าเกิดเต็มไวเนี่ยสามารถดึงน้ำไปเติมไว้ที่ไหนได้รู้ครับบางคนไม่เคยรู้สามารถดึงน้ำไปไว้อ่างเก็บน้ำบางพาดชลบุรีได้ครับ เอาไปยังไงรู้ครับเพราะว่าน้ำเราไปถึงเขื่อนบางปะกง ในหลวงท่านก็เลยดำริให้กรมชลเนี่ยติดตั้งสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าอยู่ที่เขื่อนบางปะกงและก็ต่อท่อขนานมอเตอร์เวย์สายเจ็ด ดึงน้ำเข้าอ่างเก็บน้ำบางพาดชลบุรีได้ครับ โครงการนี้พระองค์ท่านเรียกว่าโครงการปิดทองหลังพระครับ น้ำก็เลยไม่ท่วมฉะเชิงเทราครับ เมื่อก่อนท่วมทุกปีครับฉะเชิงเทรา พอหมดหน้าฝนนะครับเข้าฤดูแล้งเนี่ยจะต้องส่งน้ำให้ฉะเชิงเทราทุกวันจนหมดเขื่อนเปิดตลอดเวลา ทำไมต้องเปิดทุกวันรู้ไหมครับพระองค์ท่านดำริอย่างนี้ครับถ้าเกิดเราไปปิดน้ำเนี่ยกว่าน้ำจะไปฉะเชิงเทราอีกรอบใช้เวลาไปอีกประมาณห้าวัน แต่ถ้าเกิดเปิดตลอดเวลาทุกวันน้ำก็จะถึงฉะเชิงเทราทุกวัน แก้ปัญหาดินเปรี้ยวกับชาวบ้านที่อยู่ปลายน้ำได้ เคยได้ยินคำนี้ไหมครับการแก้ดินเปรี้ยวของในหลวงเอาน้ำจืดลดค่าความเค็มของน้ำทะเลให้เป็นค่าน้ำกร่อย เพราะว่าคนฉะเชิงเทราเนี่ยทำอาชีพใช้น้ำกร่อยครับ เพราะว่าเขาเลี้ยงกุ้งแม่น้ำกับเลี้ยงปลาแม่น้ำกันเยอะครับตรงพื้นที่คลองเขื่อนเห็นไหมครับนากุ้งสี่ร้อยกว่าไร่ชาวบ้านรอใช้น้ำกร่อย เขื่อนขุนด่านก็เลยต้องเปิดน้ำทุกวันน้ำก็เลยหมดกับพฤษภา คนนครนายกโชคดีครับ มีน้ำทำนาปีสามครั้ง และก็ได้การท่องเที่ยวทั้งปีครับตรงสะพานด้านล่างล่องแก่งแพยางได้ตลอดปี ทำให้คนนครนายกมีรายได้จากการท่องเที่ยวก็คือค้าขายครับ ทำไมช่วงนี้เขื่อนไม่เปิดน้ำรู้ไหมครับถ้าเปิดตอนน้ำตอนนี้นครนายกน้ำท่วมเลยครับ เพราะว่าน้ำป่าเยอะ ที่เราไม่เปิดน้ำเนี่ยเพราะว่าใต้สะพานลงไปประมาณร้อยเมตรอ่ะมันมีน้ำนอกเขื่อนไหลมาลงเขาเรียกว่าน้ำน้ำไซโฟ น้ำนอกเขื่อนมาจากไหนครับที่อยู่ใต้สะพานตอนนี้ครับน้ำตกนางรองวังตะไคร้ประเดือดสถานการณ์ไหลลงข้างล่าง ตอนนี้มันหลากอยู่เขื่อนก็เลยงดการระบายน้ำ หน้าแล้งอ่ะชาวบ้านจะใช้น้ำในเขื่อน หน้าฝนชาวบ้านใช้น้ำจากนอกเขื่อนครับ บอกเลยคุ้มเกินคุ้มครับหมื่นพันกว่าล้าน และนครนายกโชคดีมากเป็นจังหวัดไม่มีโรงงาน เมืองในฝันที่ใกล้กรุง สี่อำเภอเล็กๆอำเภอเมืองบ้านนาปากพลีองครักษ์ ประชากรประมาณสามแสนคน พื้นที่นครนายกทั้งจังหวัดเนี่ยสิบห้าล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นตารางเมตร รวมกันสี่อำเภอเนี่ยเท่ากับอำเภอเดียวของ อำเภอแม่กลองของสมุทรสงคราม รถนำเที่ยวเนี่ยวิ่งแต่วันหยุดราชการนะครับไม่ได้มีทุกวัน รถนำเที่ยวอย่างเงี้ยวิ่งแต่เสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์ วันปกติก็จะมีแต่รถกอล์ฟเช่าขับเองบริการทุกวัน เรือนำเที่ยวก็มีทุกวัน ตอนนี้ไปเที่ยวได้สามจุดน้ำตกผางามงอนคลองคามเหวนรก เนี่ยครับที่ไปคนละสองร้อย ตอนนี้น้ำไหลหลากอยู่แต่ไม่อันตราย